เวลาเดินป่ากระหายน้ำ เราก็ สามารถเก็บมากินได้นะครับผมดับกระหายน้ำได้ดีมากเลยเขาทำให้ชุ่มคอนะครับ สังเกตเลย ผลไม้ไหนที่นกหรือสัตว์กินได้เนี่ยเราก็นำมารับประทานได้นะครับ บางสายพันธุ์รสชาติก็อาจจะ เฟื่อนๆหน่อยแต่ก็กินได้นะครับ ต้องสังเกตเป็นแต่ผลไม้บางชนิดก็มีพิษนะครับผมเราต้องมีประสบการณ์และต้องเรียนรู้ จะกินให้ดูนะครับนี่ นี่นะครับ อืม รสชาติดีครับ ผลไม้ชนิดนี้นี่จะมีลูกทั้งปีนะครับผม พอลูกเริ่มหมดเขาก็จะแตกดอกใหม่นะครับผมเนี่ย มีลูกทั้งปีเห็นไหม นี่ก็ลงเหลือให้บ้าง นี่ กินเยอะฟันเริ่มดำแล้วครับ อาหารป่า นี่ครับ เป็นลิปสติกธรรมชาตินะครับผม นี่ เพื่อนๆผมกินแล้วก็ไปนั่งขำกันนะครับเพราะว่า ฟันเราจะออกสี ม่วงๆดำๆนะครับ เป็นสีธรรมชาตินะครับผมไม่มีผลข้างเคียง อันนี้ก็เป็นเห็ดป่านะครับผมสังเกตได้เลย เขาขึ้นตามภูมิประเทศนี่แหละตามไม้ตามอะไรนะครับผม อ้าว เจ้าเมนพระก็ตามมาด้วยนะครับนี่ มาป่าก็แบบนี้แหละโอ้ยดูดูครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ก็อยู่ป่านะครับผมบรรยากาศป่าครับ หลังจากที่ลาดตระเวนเสร็จนะครับผม เราก็มาพักหน่วยกัน นี่ครับเห็นไหม ป่าล้วนๆเลย ต้นหวายนะครับผมหวายป่าเนี่ย หนามแบบสุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดู เพื่อนเห็นไหมครับนี่หวายป่า หนามสุดยอดเลยนะครับนี่ ถ้าได้บาดเลยไม่ต้อง พูดถึงนะครับความปวดเนี่ย เขาจะหักคาเลยนะครับนี่ บ่งออกก็ยากนะครับ ต้องปล่อยให้เขา อักเสบสักคืนสองคืนก่อนนะครับถึงจะ บ่งออกง่ายเพราะว่าถ้าเขามีหนองแล้วเขาจะดีดออกเองนะครับ แต่ก็มีวิธีนะครับผมถ้าไม่อยากปล่อยให้เจ็บนาน ก็ใช้มือนี่แหละจุ่มน้ำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็บีบออกนะครับเขาก็จะออกง่ายเหมือนกัน วันนี้ก็ ครับ เดินเข้าป่าแล้ววันนี้ เดินหาที่หยุดหน่วยกันนะครับผม ดูพื้นที่เหมาะสมก่อน โอ้โหไม้เยอะมากเลย เพื่อนๆก็ อยู่รอบๆบริเวณนี้นะครับผม ก่อนอื่นที่เราจะ วางเป้วางอะไรก็ต้องหาไม้ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะ ใช้สำหรับปัก ห้อยของนะครับผม เห็นแล้ว นี่ ไม้บางชนิดในป่าเรา เวลาเราจะใช้งานเนี่ย ถ้าเป็นไม้ชนิดที่ว่าเป็นไม้เล็กนะครับผมไม้ที่มีเยอะ เราก็นำมาใช้ได้นะครับผมตัดมาใช้ได้ แต่ถ้าว่าไม้ที่ หายากนะครับผม ไม้ยืนต้นไม้หายากหน่อยก็ไม่ต้องตัดนะครับเราต้องดูเป็น นี่จะให้ดูนะครับ อันนี้เห็นไหม อันนี้ไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆเขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับนี่ เห็นไหม นี่ นี่นกชอบกินนะครับผม กำลังแตกดอกนะครับ เห็นไหม กำลังแตกดอกนะครับผมมีลูกด้วยเนี่ย นี่ ช่วงช่วงนี้กำลังแตกดอกก็อีก ไม่นานนะครับผมอีกเดือนกว่าๆก็จะจะได้กินลูกสุกแล้ว ลูกสุกก็จะมีนี่ครับเห็นไหม นี่ผมจะให้ดู นี่ จะลงเรือไว้ให้บ้านนะครับเพราะว่านกกินหมดเป็นอาหารนกนะครับ อาหารนกอาหารกระรอกก็ชอบกิน มุสังอะไรก็ชอบกินนะครับนี่ ผมจะเก็บให้ดูนี่มีอีกเห็นไหม นี่ นี่นี่เห็นไหมครับผม นี่เห็นไหม พวกผมจะเรียกว่า ลูกปัดดำนะครับผม เขาเหมือนลูกปัดมากเลย กินได้นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บกินให้ดู เวลาเดินป่าก็ได้นี่แหละกินนะครับผม เวลาเดินป่ากระหายน้ำ เราก็ สามารถเก็บมากินได้นะครับผมดับกระหายน้ำได้ดีมากเลยเขาทำให้ชุ่มคอนะครับ สังเกตเลย ผลไม้ไหนที่นกหรือสัตว์กินได้เนี่ยเราก็นำมารับประทานได้นะครับ บางสายพันธุ์รสชาติก็อาจจะ เฟื่อนๆหน่อยแต่ก็กินได้นะครับ ต้องสังเกตเป็นแต่ผลไม้บางชนิดก็มีพิษนะครับผมเราต้องมีประสบการณ์และต้องเรียนรู้ จะกินให้ดูนะครับนี่ นี่นะครับ อืม อร่อยครับ รสชาติดีครับ รสชาติคล้ายๆกับลูกว่านะครับลูกว่าที่นกชอบกิน แต่จะออกรสชาติหวานกว่า เดี๋ยวผมจะคายเม็ดให้ดูนะครับผม ให้ดู นี่เห็นไหมครับ เม็ดเขาจะเป็นอย่างนี้ นี่เม็ดเล็กๆนะครับผม เห็นไหม นี่เห็นไหมเม็ดเขาเห็นไหมครับ นกชอบกิน ถ้ากินเยอะๆแล้วปากจะเป็นสีออกม่วงๆดำๆนะครับผมเหมือนลิปสติกเลย เห็นไหมฟันผมเริ่มดำๆออกม่วงแล้วนะครับ นะครับนี่ ผลไม้ชนิดนี้นี่จะมีลูกทั้งปีนะครับผม พอลูกเริ่มหมดเขาก็จะแตกดอกใหม่นะครับผมเนี่ย มีลูกทั้งปีเห็นไหม นี่ก็ลงเหลือให้บ้าง ส่วนมากนกก็จะกินนะครับผมเป็นอาหารของนกนี่แหละ นี่ อยู่ในป่าก็หาทานได้นะครับ นี่ข้างล่างก็มีนะครับผมให้ดู นี่ กินเยอะฟันเริ่มดำแล้วครับ อาหารป่า นี่ครับ อือหือ ต้นนี้อร่อยครับ อร่อยมากเลย นี่ พอมีให้เหลือบ้างนะครับนี่เห็นไหม นี่ เก็บมาก่อน กินแล้วก็คายเม็ดนะครับผม นี่ อืม ชุ่มคอมากเลยครับ นี่ เม็ดเขานะครับกินแล้วคายออกปากออกจะดำๆหน่อย ฟัน ปากกับฟันอาจจะดำๆม่วงๆหน่อยนะครับผม เป็นลิปสติกธรรมชาตินะครับผม นี่ เพื่อนๆผมกินแล้วก็ไปนั่งขำกันนะครับเพราะว่า ฟันเราจะออกสี ม่วงๆดำๆนะครับ เป็นสีธรรมชาตินะครับผมไม่มีผลข้างเคียง ต้นไม้ชนิดนี้นี่ ยอดอ่อนเนี่ยเก็บมาจิ้มน้ำพริกได้อร่อยนะครับผมเนี่ยกินสดได้เลย จิ้มน้ำพริกอร่อยมากๆนะครับผมอยู่ป่าผมก็เก็บ กินกับข้าวเป็นประจำนะครับ มีเยอะนะครับผม ตามภูมิประเทศ เดี๋ยวจะให้ดูอีกนะครับ อาจจะได้ยินเสียงรถหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ทางสายหลักตัดผ่านนะครับผมพวกผมก็จะมาดูแลความปลอดภัยที่นี่แหละ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ นะเสียงรถก็ดังมานะครับ นี่เห็นไหมครับดอกเข็มป่าครับผม นี่ ดอกเข็มป่านะครับผมมีเยอะ ตรงไหนมีดอกเข็มป่านี่ แสดงถึงป่านั้นอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่า นกเขากินมาแล้วก็เขาจะมา ถ่ายไว้นะครับผมเขาก็ขึ้นต้นเพราะว่าลูกเขากินได้เนี่ยเขาจะมีลูกเล็กๆเห็นไหมครับนี่อันนี้คือดอกเขาร่วงแล้วจะมีลูก นี่ถ้าลูกเขาสุกก็จะออกสีดำๆเหมือนกับลูกปัดป่าเหมือนกันนะครับผม แต่รสชาติจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ กินได้เหมือนกันครับนกก็ชอบกินเนี่ยเห็นไหม นี่นกชอบกินนะครับผมอันนี้ยังเล็กอยู่เลย ถ้าเขาโตเต็มที่ก็จะเป็นพวงเลยนะครับผม ลูกจะสีดำๆเหมือนกับลูกปัดป่านี่แหละคล้ายกันแต่รสชาติจะไม่ค่อยหวานจะฝาดนิดๆส่วนมากนกจะกินนะครับผมชอบกินมาก ให้ดูอย่างหนึ่ง ส่วนนี้ก็เป็น นี่เห็นไหมครับแบบใบแฉกๆเนี่ยเห็นไหม นี่ ใบแฉกๆนี่นะครับนี่ก็เป็นต้นขนุนป่านะครับผม อันนี้ต้นยังเล็กอยู่แต่ถ้าต้นใหญ่ใบก็จะใหญ่นะครับ ที่ผม ชอบเก็บเอามาใส่ กับข้าวใส่อาหารนะครับผม ใบใหญ่ๆหน่อย เขาจะเป็นไม้ยืนต้นนะครับผมเวลาลูกเขาสุกร่วงเนี่ยกลิ่นจะหอมมากเลยนะครับผม หอมเหมือนน้ำหอมในป่าเลย อยู่ตรงไหนนี่จะอบอวนเลยนะครับผมกลิ่นเนี่ย รู้เลย ส่วนมากก็กระรอกนกอะไรชอบมากินนะครับผม สัตว์ทุกชนิดเลย คิดว่าขนุนป่าเนี่ยเป็นเหมือนตลาดนัดนะครับผมเวลาเขามีลูกเนี่ย เขามากินกัน ทั้งวันนะครับ นกกินกระรอกกินข้างล่างก็จะมีสัตว์เล็กๆกินนะครับผมจะมี เม่นมีกระจงมีหมูป่าอะไรมากินด้วยนะครับผมที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับยังมีเห็น ก่อนที่จะ วางเป้ผมก็จะหาไม้ ปักห้อยของก่อน เดินหาที่ตัดไม้ก่อนนะครับผม ไม้ที่เขามีประโยชน์หน่อย จะได้ใช้สำหรับปักของนะครับ นี่ผมเจอแล้ว ต้นไม้ชนิดนี้ผมก็จะตัดไปใช้นะครับผมเพราะว่าเขามีเยอะในป่าแถบนี้ เราต้องสังเกตต้นไม้เป็นนะครับผมเพราะว่า ต้นไม้บางอย่างหายากใกล้สูญพันธุ์เราก็ไม่ต้องตัดเขานะครับ เราใช้ได้เฉพาะต้นที่เขามีเยอะ และเขาขึ้นได้ตลอดนะครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดป่านะครับผมสังเกตได้เลย นี่ ผมจะให้ดูนะครับผม เขาขึ้นตามภูมิประเทศนี่แหละตามไม้ตามอะไรนะครับผม เห็นไหมนี่ผมจะถือให้ดู อ้าว เจ้าเมนพระก็ตามมาด้วยนะครับนี่ มามามา มาป่าก็แบบนี้แหละโอ้ยดูดูครับผม รู้ความมากเลย ไหนเอง นี่น้องก็ตามมาด้วยอย่างนี้แหละครับ ท่านเมนพระนะครับ ตามมาด้วย ให้อยู่ฐานไม่ยอมอยู่นะครับนี่ตัวอื่นไม่มานะครับผมมีเขาตามมาเนี่ย ไปไหนก็ไปด้วยตลอดเลย เห็ดชนิดนี้นะครับผม จะกินได้นะครับผมไม่มีพิษ เห็นไหมเขาจะเหมือนเห็ดขอนไม้นะครับผมจะเหมือนเห็ดกระด้างแต่ว่าเป็นเห็ดกระด้างอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับผม สามารถเอามาแกงกินได้อยู่ในป่าเนี่ยพวกผมก็เก็บกินเป็นประจำนะครับ แต่นี่เขามีปริมาณน้อย ถ้ามีเยอะๆเนี่ย แกงอร่อยมากๆนะครับ เห็นไหม นี่ มีสองดอกนะครับผมนี่ ถ้าเดินหานี่ก็พอได้กินนะครับผม ป่าเขตนี้นี่ก็เยอะอยู่เห็ด นี่ วิธีสังเกตเห็ด ในป่าที่ว่ากินได้กินไม่ได้นะครับผมจะมีวิธีสังเกต ถ้าเห็ดที่กินได้ง่ายๆเลย เราจะดูจาก สัตว์นะครับที่ สัตว์กินได้นะครับผม จะดูง่ายๆเลยจะเห็นมดหรืออะไรไต่นะครับหรือไม่ก็มีรอยกัดแทะของสัตว์นะครับผม นั่นหมายถึงว่า กินได้นะครับเราต้องชำนาญจริงๆ เห็ดบางชนิดนี่มีพิษเนี่ย ยาพิษชั้นดีเลยนะครับผมกินเข้าไปเนี่ยรับรอง เห็ดในป่าก็มีหลายชนิดนะครับผม มีกินได้แล้วก็กินไม่ได้ เห็ดเนี่ยถ้าเราไม่มีความเชี่ยวชาญไม่มีความรู้เนี่ย ห้ามกินนะครับผมอันตรายมาก เขามีหลายชนิดนะครับชนิดที่กินได้กับกินไม่ได้ ชนิดที่กินไม่ได้นี่พิษก็จะร้ายแรงนะครับผมพิษเขาเนี่ย เสมือนยาพิษชั้นดีเลยนะครับ อันตรายมากๆเราต้องมีประสบการณ์นะครับผมเราต้อง ชำนาญด้วยเรื่องเห็ดเนี่ยถึงจะกินได้นะครับ อย่างเห็ดชนิดนี้ก็กินได้นะครับเพราะว่าเป็นเห็ดเห็ดขอนนะครับผมเห็ดขอนหรือเห็ดกระด้าง เขาจะขึ้นกับ ไม้นะครับผมกับต้นไม้ที่ผุต้นไม้ที่ตายแล้วอ่ะ นี่นะครับกินได้ แล้วเห็ดที่กินไม่ได้จะสังเกตได้เลยนะครับ ว่าเป็นยังไง เห็ดที่กินไม่ได้สังเกตง่ายๆเลย จะไม่มีอะไรไปแตะเลยนะครับ ผมจะดูสวยงาม มดอะไรก็จะไม่มีแตะเลยนะครับ ผม นั่นแหละคือเห็ดที่กินไม่ได้นะครับ ผมเราสังเกตจากเห็ดได้เลย เห็ดที่มีพิษเนี่ยจะไม่มีอะไรไปแตะต้องเลยนะครับ ผมสัตว์เล็กสัตว์น้อยหรือแม้แต่แมลงก็จะไม่เกาะเลยนะครับ นั่นคือเห็ดที่อันตรายนะครับ ผม ห้ามเก็บกินเด็ดขาดนะครับ เพื่อความแน่ใจถ้าอยากรู้ว่า เขากินได้ไม่ได้อะเราสามารถเก็บแล้วก็มา ฉีกเนื้อเห็ดดูได้นะครับ เราจะดูในลำต้นเขาถ้าเราหักดูแล้วไม่มีรอยเจาะของหนอนของแมลง ไม่มีรอยเจาะของแมลงของหนอนนะครับ ผม ไม่มีสัตว์อะไรกินเลย อันตรายนะครับ ผมห้ามกินเลย ถ้าจะกินแนะนำนะครับ ต้องเชี่ยวชาญนะครับ ผมต้องไปกับผู้เชี่ยวชาญ อย่างพรานป่าอะไรอย่างเงี้ยจะชำนาญนะครับ ผมเรื่องเห็ดเขาจะรู้ จากประสบการณ์ของเขาเองเลยนะครับ ก็เหมือนพวกผมนี่แหละ เรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเองนะครับ ผมตัวไหนที่กินได้ไม่ได้ ป่าตามภูมิประเทศเนี่ยพวกผมได้รับการฝึกมานะครับ อยู่ที่นี่ก็ใช้เวลาเป็น เป็นสิบสิบปีนะครับ ผมถึงจะ ชำนาญ เกี่ยวกับของกินในป่าเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไป วางเป้ก่อนนะครับ ผมจะได้พักผ่อนผ่อนคลายก่อน อันนี้ผมก็จะปล่อยไว้นะครับ ผมเพราะว่าเขามีไม่เยอะ ให้เขาขึ้นตามธรรมชาตินะครับ